วันนี้เป็นการวงสวงเจนไวเดอร e ซีรีส์ซีซั่น2ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมฮะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจเพราะว่าหลายๆคนรอคอยซีซั่นนี้มากๆแล้วก็ซีซั่นนี้ก็เหมือนเดิมฮะคู่ยังคงเป็นคู่ที่ทุกคนรอคอยนะฮะทั้ง3คู่แล้วก็มีคู่อื่นๆด้วยนะฮะติดตามกันได้นะฮะทางช่อง3และแอปพลิเคชัน iCE ีวันที่21พันวาคมนี้เป็นตอนแรกนะครับฝากด้วยนะครับกับเจน w วเดอ e s ซีรีส์ซีซั่2วัยรุ่นวุ่นวายรักครับผม ความพิเศษเป็นไงบ้างครับโยความพ,พิเศษคือมันจะมีความฟินความจิน้นความละมุนแล้วก็มีความขยี้ที่มากกว่าซีซัน2ซีซันนึ่งเอมากกว่าซีซั่น1นะฮะซีซัน2ก็จะเป็นอะไรที่ต้องติดตามเพราะว่ามันมีความดีฟความน่าสนใจมากกว่าซีซั่น1เยอะเลยฮะทั้งคู่ของคิมคอปเองทั้งคู่ของดุลบาสโบแบงหรือว่าจะเป็นในส่วนของคู่อื่นอื่นซึ่งต้องติดตามพลาดไม่ได้นะครับผม ครับผมก็เชื่อว่าซีนสองเข้มข้นแน่นอนครับเพราะว่าตอนจบซีนท่หนึ่งคือเราปูว่าพี่ปาราวีเขากลับมาซึ่งซีน่สองเราก็ต้องมาต่อกันว่าเขากลับมาทําอะไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแล้วคู่เราจะเกิดเกิดขึ้นมาอย่างไงให้เราติดตามชมได้เลยเซอร์ไสซีนสองเลยนะครับที่ดูนี่เครงขายอะไรเด้งไหมคะอ๋อตอนดเต้นครับเนเหมือนเดิมแต่ว่าก็ลดลงเยอะครับซีนนี้ก็เต็มที่มากๆครับอยากให้ทุกคนติดตามเลยครับ คเตรับครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับคือเราไม่ได้ทํางานกันมานานมากแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นงานใหญ่อีกรอบรอบหนึ่งเป็นจินไวอีกครั้งหนึ่งที่เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งก็เลยรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นที่จะได้กลับมาทํางานก็เชื่อเชื่อว่าทุกคนได้เต็มที่กันมากๆครับพี่ทิ๊คะยอมไหมคะกับคู่นี้เราจะหวานสู้คู่นี้ได้ไหมคะคือจริงๆแล้วคู่เราเนี่ยเรื่องความหวานเนี่ย number o อยู่แล้วครับผมดะงนั้นเนี่ยชนะแน่นอนครับผม คนน่าแน่นอนครับคนบ้านมันจะรักขึ้นแบบพัฒนารักขึ้นไหมครับในตอนที่จบซีซั่นหนึ่งเนี่ยครับผมคู่ของมาร์กิตเนี่ยเขาถูกโปลุไว้ว่าเป็นตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องราวในซีซั่นสองเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการที่เขาเป็นแฟนกันแล้วมันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมปกติเนี่ยอย่างเรื่องอื่นเนี่ยเขาพระเอกนางเอกเนี่ยแฮปปี้แอนดิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่บอกต่อไปว่าแล้ว คบกันแล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรวุ่นวายอะไรอีกไหมอะไรอย่างนี้ครับใช่ามคอนเซปต์เรื่องเลยฮะเพราะว่าวัยรุ่นวุ่นวายรักมันก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Star Hunter Entertainment ร่วมกับทางช่อง3และไอ e ีอีซึ่งซึ่งวันนี้ไอชีอีก็ก็มีตัวแทนคุณป๊อปปี้มามาเป็นตัวแทนนะฮะซึ่งอยากจะ ในะคนคงอยากจะดูความรู้สึกไอ้ีว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับยินดีครับที่สองครับที่วมงากนกับต้องบอกว่ายินดีมากๆจริงๆการทำงานกับบ้านจาฮันเตอร์เอ็นเตอร์เทนเมนต์แล้วก็ภายใต้โปรเจกต์เจนวท์เดอะซีรีส์นะครับเป็นความภูมิใจของไอ้ีส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันเพราะว่าเจน Y วเนี่ยก็ถือว่าเป็น ซีรีส์วเรื่องแรกของไอ้ีอีที่นําจากประเทศไทยไปสู่ตลาดโลกด้วยนะครับผมแล้วก็สําหรับซีซันนี้ด้วยสกายภาพของ Star Hunter Entertainment ทที่แข็งแรงมากขึ้นกลุ่มนักสแสดงที่มีฐานแฟนคลับที่แข็งแรงมากขึ้นทั้งในและต่างประเทศแล้วเราก็มีกลไกพิเศษด้วยที่ทําให้เราได้คู่จิน้นคู่เอกเนี่ยที่มาจากเสียงเรียกร้องของแฟนๆอย่างแท้จริงนะครับสำหรับไอ้ีอีเองครับก็ถือว่าเป็นความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการต่อยอดความสําเร็จมากขึ้นไปอีกครับสำหรับซีซันนี้ครับผม อีกก็คือมีอันคัดพาริั่ใช่ครับอันคัดเวอร์ชั่นพิเศษนะครับสามารถรับชมได้ทางไอซีเท่านั้นครับผมทางอาจารย์นะมอหกันตาค่ะก็ค่ะในซีซั่นนี้ก็ยินดีมากจริงๆจับตารอตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจบไปนะคะก็เด็กๆในมหาวิทยาลัยนี้ก็ตื่นเต้นสนุกมากนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทาง Star Hunter นะคะทาง ICE นะคะที่เห็นว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีศักยภาพที่จะ ช่วยในการที่จะซัพพอร์ตให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จรวมถึงเด็กๆสตาร์ฮันเตอร์หลายคนก็เรียนอยู่กับเรานะคะรวมถึงผู้บริหารเนี่ยก็เป็นสิทธิ์เก่าด้วยก็มาหาวิทยาลัยก็ยินดีมากค่ะที่จะสนับสนุนนะคะแล้วก็ขอให้ซีซันนี้ทุกคนก็รอติดตามนะคะเด็กหอกันค้าทุกคนนี้รอติดตามถามไปถ,ถามกันเป็นประจำว่าอาจารย์เมื่อไหรพ่พี่ๆจะมาอีกเมื่อไหร่จะมาถ่ายกันอีกนะคะก็ฝากติดตาม Gen Y The s e r i e s ซีซั่น2ด้วยค่ะ ค,ค่อนข้างจะมั่นใจเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่านี่คือเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ในปี6-5เพราะว่าด้วยความที่เรามีทั้ง3คู่หลักนะฮะแล้วก็มีในส่วนของคู่อื่นใดที่จะต้องติดตามกันในเรื่องนี้และที่สําคัญก็คือนอกจากที่จะมีความพิเศษใน Gen Y The Series s e a ซีซัแล้วเนี่ยเรายังมีโปรเจกต์พิเศษซึ่งจะอยู่ในเรื่องนี้ด้วยต้องติดตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของ BKC u n i ยพิเศษ หรือว่าจะเป็นโปรเจกต์เพลงอื่นใดของคู่ใดๆต้องฝากติดตามใน Gen Y The Series s ส์ซีซั่ทางช่อง3วันที่เริ่มต้นนะฮะวันที่21ทธันวาคมนี้เป็นตอนแรกนะครับแล้วก็ติดตามได้ต่อทางแอปพลิเคชัน i อ e ด้วยนะครับฝากกันด้วยกับ Gen Y The Series ร e s ์ซีซั่วัยรุ่นวุ่นวายรักนะครับผมขอบคุณ <Okay. S 1> ครับ<า>